สวัสดีครับรีวิวบาบาครับ คลิปนี้นะครับจะมาเป็นการรีวิวงานฟิกเกอร์ในซีรีส์ K-ON! กับตัวละครของโคโตบุกิ Tsumugi ในงานของ SQ Banpresto สำหรับคนที่จำได้นะครับว่าเคยดูงานนี้มาแล้วก็ต้องขออนุญาตอีกครั้งนะครับในการมาทำเสียงใหม่เนื่องจากติดปัญหาลิขสิทธิ์นะครับ โดยที่ข้างในนะครับของต่างๆก็จะถูกห่ออยู่ในห่อ bubble แล้วก็จะมีส่วนในส่วนของตัวฟิกเกอร์นะครับในส่วนของตัวคีย์บอร์ดแล้วก็ในส่วนของฐาน ก็นะครับนำชิ้นส่วนต่างๆนะครับแกะออกมาแล้วก็มาประกอบ โดยเริ่มจากในส่วนของขานะครับ ขารองตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ก็ ติดเข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฟิกเกอร์นะครับก็จะแยกออกมาโดยอย่างที่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่วงกระโปรงนะครับ ช่วงขาช่วงกระโปรงนะแล้วก็ในช่วงของตัวลำตัว ซึ่งก็เสียบตามประกอบตามร่องนะครับ ก็จะมีตัวบากเอาไว้นะครับ ผมก็คงไม่ยากเกินไปที่จะ มีการป้องกันการติดผิดอยู่แล้ว ก็ให้ใส่แล้วกดเข้าไปครับนะครับ แค่นี้ง่ายๆ แล้วก็เสียบในช่วงของแขนนะครับ แขนทาง ด้านขวามือของฟิกเกอร์นะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ในส่วนของหัวนะครับ ก็ค่อยๆกดลงไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของเท้านะครับ ก็ยัดเข้าไปในตัวของฐานนะครับ ซึ่งฐานก็จะมีเดือยพลาสติกอยู่ก็ให้กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วในส่วนของคีย์บอร์ดก็สามารถที่จะวางไปที่ตัวฐานได้เลยแบบนี้ ก็ทำตามเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะได้ฟิกเกอร์สมบูรณ์นะครับ ในลักษณะของการ เล่นคีย์บอร์ด ก็ในส่วนฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ชอบเป็นในตัวละครของตัวนี้นี่ก็ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้เองเนี่ย ก็ค่อนข้างทำออกมาที่สวยนะครับผม ก็จะมาในสไตล์ของชุดนักเรียนนะครับ ก็จะเป็นฤดูหนาวเนาะเพราะว่าจะมีเสื้อคลุมอีกชั้นหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นเสื้อนอกนะครับ ในรอยยับรอยอะไรตรงเกี่ยวกับเสื้อผ้าตรงนี้ก็ค่อนข้างทำออกมาได้ดี แล้วก็ในส่วนของ อย่างในรองเท้าเนี่ยนะครับ ก็ลงสีมาได้ประมาณนึง ในส่วนของ action ในการพลิ้วไหวของตัวกระโปรงก็ทำออกมาเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่า ก็ดีเหมือนกันที่ไม่ได้เป็นแบบเรียบๆไปมีความพลิ้วไหวเล็กน้อย ในส่วนของเส้นผมนะครับ ก็อาจจะเห็นว่าเป็นเส้นหนาๆนะครับ เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้ ก็คือไม่ได้เป็นเส้นอะไรที่เล็กมากนะครับ แต่ว่าก็พยายามที่ทำให้มีความพลิ้วไหว ในส่วนของ shading ของเส้นผมอาจจะลงมานิดนึงนะครับ อาจจะไม่ได้มีมาก ก็จะเห็นในส่วนของรอยประกบของตัวเส้นผมนะครับ ก็ยังอาจจะมีเห็นรอยชัดอยู่ ในส่วนของรูปหน้านี้ก็ถือว่าน่ารักเลยนะครับ ผม decal ตาเนี่ย โอ้สีเข้มสดใสนะครับ แล้วก็ในส่วนของปากเนี่ย ก็จะมีการลงลึกลงไป แล้วก็จะมีการทาสีเอาไว้นะครับ ก็สร้างมิติได้ดี แล้วก็อย่างที่บอกว่าในตัวของคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับ ในส่วนของขาตั้งหรืออะไรพวกนี้ก็ทำออกมาได้ดี โดยเฉพาะในตัวของตัวคีย์บอร์ดเองเนี่ยนะครับ ในการลงสีต่างๆในจุดของปุ่มต่างๆเนี่ย ในงานระดับนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในการทำสีออกมาค่อนข้างที่จะดูสมจริงนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่เป็น Price Figure หรือว่างานคีบนะครับ ก็ยังสามารถที่จะ ทำรายละเอียดในระดับนี้ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ กับในส่วนของตัวคีย์บอร์ด ทั้งในส่วนของตัวหน้าจอเองที่มี decal อยู่ตรงกลางอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คืองาน figure ของSQ นะครับในค่าย Banpresto ก็เป็นงานตู้คีบนะครับในราคาเบาๆนะครับ ถ้าเกิดใครที่สะสมได้ครบชุดก็ดีใจด้วยนะครับ ส่วนในของคลิปนี้นะครับถ้าเกิดในเรื่องของคุณภาพของวิดีโอบางช่วงบางตอน อาจจะมีความไม่ชัดบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเป็นการนำเอาคลิปเก่านะครับ มาพากย์เสียงใหม่ลงไป ฉะนั้นนี่ในช่วงจังหวะที่เคยใช้กล้องเก่าอาจจะมีภาพของวิดีโอไม่ชัดนี่ก็ต้องขออภัยตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ผมแล้วก็ในวันนี้นะครับทางรีวิวบาบาเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามจนถึงตอนนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะครับ จะพยายามที่ยังจะลงคลิปอยู่ในช่องนี้ต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็สวัสดีครับผม